สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศ รถแห่เลิกครับบรรยากาศกำลังคึกคืนครับพี่น้อง โอ้คนหลายครับ ครับผม
นี่นุ้ยนุ้ย ลูกสาวจะมาแล้วในรถตู้น่ะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ เฮ้ย จ้างต่อเนี่ย สบายดี บาด ไปกินหยังมา ไปกินหยังมา <laughs> เอามือแรงมือแรงมาเล่นน้ำเด้อ โอ้ ได้เงินแต่ซื้อเสียงมาพรชัยออดิโอ สิจ้างอยู่สิจ้างอยู่ สุดยอดสุดยอด ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ รถหนองทราย พรชัยออดิโอ เมมหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
เมม
เมม
เออตรงรถบัสจอด
เนี่ยเดี๋ยวออกไม่ได้
ไปออกไปจอดนู่นเลยกำลังว่างเดี๋ยวไม่มีที่จอดนะ
รอไปพร้อมรถเนี่ย
เออ สวัสดีครับ ไปบ้านลูกสาวมา
ไปบ้านลูกสาวมาบอก มาแล้ว
ไปอาบน้ำอยู่นี่มันไม่มงอยู่
ไม่กี่กิโลเองเนาะ
7-8 โล
7-8 โลเมื่อกี้ก็ลงบ้านลูกสาวเมื่อกี้เอง
บ่ไกลบ่ไกล
แม่นครับต้นทางครับ
อาร์ตคึกคืนนะมันนี่คึกคืนนะมันนี่ วันนี้สนุกกันแน่นอนแหละ
แม่น
เต้นสุดยอดละ สาวหน่อยเตยอย่างเดียว
เครื่องไปแล้วนี่ไง
ฮะ
เครื่องไปแล้ว
ป้อมเครื่องเลยเด้นี่ คุณน่ะ ห้าแดกดาก ม่วนหลาย ม่วนๆ มื้อแลงม่วนๆ จวดจาดฟาดบึ้มมื้อแลง สวัสดีครับ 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 มื้อแลงเต้นอย่างเดียวเด้อมื้อแลงเด้อ
โอ้ เจ้าอย่างเดียวเด้
ห้ามว่าคือบ่ลำจักเทื่อเด้อมื้อแลง
เออ
เพราะว่าที่ข่อยเต้ยอย่างเดียว
เออ พวกเจ้าให้พวกข่อยเต้ยอย่างเดียวเด้
เออ เมื่อคืนนี่เขาให้ฟังหมอลำ มื้อนี้เขาให้มาเต้ยอย่างเดียวมื้อแลง
โอเค
สาวน้อยเต้ยอย่างเดียว
มื้อแลงจงไว้เมตรคูณเมตรให้ผมเลยนะครับ
เออ แล้วก็
จงไว้
ฮะ
เต้ย
เล่นไหนมันก็มาเล่นเต้ยอย่างเดียว
เต้ยอย่างเดียว เต้ยอย่างเดียว ครับ
ขอบคุณ
อย่าว่า คนบ่หลายบ่คืนนี่ เอา ถ้าเบิ่งมื้อแลง บ่
มื้อแลงอย่าลืมนะครับเด้อ มาให้กำลังใจกับทีมงาน
บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศหน้าเวทีนะครับผม
ครับ ฝากเจ้าหน้าที่ ฝากคณะกรรมการ นำบัตร นำบาทจำนวน 15 บาทนะครับ ไปให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่นจะได้
เอาคุณยายขึ้นมาก่อนหมู่
โอ้ย ยายมักเอาเหรียญลูก
ฮะ
มักเอาเหรียญนี่ ลำอยู่อุทุมพรวันไหนยายก็ให้ลูกเหมารถไป
จะมาแต่ไสนี่
ที่อยู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อ
อยู่บ้านนี่
เมื่อคืนนี่มาเบิ่งบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ย มา
บ่
มื้อนี้ก็นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรียบร้อย ยายก็พายกระเป๋ามา
มาผู้เดียวน่ะ
กะย่างมาผู้เดียว
อ๋อ
มันอยู่นี่
เมื่อคืนม่วนบ่เมื่อคืนนี่ ม่วนไปอีกแบบเนาะ
ม่วน ม่วนอยู่ แต่ยายกะบ่มักแบบนี้
อ๋อ แล้วยายมักแบบไหน
มักแบบนี้
แบบเต้ยๆ นี่บ่
นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะยายมัก ยายอัน
อีหลีบ่ได้ เคยได้เบิ่งแล้วแม่นบ่
มาลำแถวอุทุมพร ยายนั่นสิให้ลูกพาไป
อ๋อ มักแบบนี้
มักแบบนั้น ลูกก็เลยว่าแม่เจ้าเฒ่าปานนี้ล่ะ 70 กว่าปี
เออ
เจ้ามักหยัง ตัวข่อยก็สิพา
เอาที่ข่อยบ่ค่อยได้ลำ แต่ที่ข่อยเต้ยอย่างเดียวเจ้าก็มักติ มักจังซี่บ่
เจ้ามักอีหยัง ตัวข่อยก็สิพาไปเบิ่ง
เออ
ปานนี้แหละล่ะ
นี่ๆ วงนี่เจ้ามักหยังนี่ มาเบิ่งสาวน้อยนี่
มักทั้งลำ มักทั้งเล่น
อ๋อ
มักทั้งลำ มักทั้งเต้ย แล้วก็มักทั้งการละเล่นเต้นนะ
จากใจเลยแม่นบ่นี่ บ่ได้อวยตัว
จากใจ
มัก มักคักแม่นบ่
ลูกนั่นมีรถเนาะ อันประกาศในวิทยุแม่นบ่
เออ
โอ้ย พากูไปเนี่ยเฒ่าลูกเอ้ย แม่ เจ้าปานนี้ล่ะ เจ้ามักอีหยัง ตัวข่อยก็สิพาไป
เจ้าเบิ่งจักเทื่อล่ะปีนี้
โอ้ย หลาย
หลายเทื่อแล้วบ่
อุทุมพรมันสิไปสี่เทื่อแล้ว ไปสี่เทื่อ
คันว่าสาวน้อยละไปโลด
ไปโลด มันก็บ่ไกลเด้
อุ๋งอิ๋งร้องม่วนบ่ อุ๋งอิ๋ง
มันก็ขวมไปนี่เนาะ
อุ๋งอิ๋งร้องม่วนบ่
ม่วน
ม่วน
ยายนี่สิติดตามฮอดในทีวีเด้
เบิ่งในยูทูบก็เบิ่งแม่นบ่
เบิ่งในยูทูบ
นี่เจ้าเสียเจ้าของเนี่ย
ยายบ่ฮู้โพสต์ดอกยูทูบ
อ๋อ
ในโทรศัพท์
มันเด้งขึ้นมาก็เบิ่ง
เออ บัดนี้ คันลูกเขาก็เล่นไปพ้อเขาว่า แม่ แม่นี่อันเจ้ามัก
นี่
แม่ก็เบิ่ง
ข้อยสิเอาภาพเจ้าลงหน้าปกเลย ลูกเจ้าก็สิเห็น
เออ
แม่ชื่อหยังก่อแม่
นางอวน จันทรัตน์
บ่ ชื่อเล่นแม่หยังเกาะ
ชื่อแม่ ชื่อยายอวน
แม่อวนเนาะ แม่อวน เอ้า จากใจแม่อวนแล้วครับคลิปนี้
ไป
น้องคู่ไปบ่มื้อนั้น
ไป
ม่วน คนหลายเนาะ คนหลาย
มันใกล้เขื่อนลำพูน อุทุมพรมันไกลปานใด
เออ อุทุมพรยังไป
ขับมาปานนี้ลูกบอกนึ่งข้าวเลยเด้
นี่มาก่อนหมู่เลยนี่
เอ้ย มาแต่ก่อนหมู่ พายกระเป๋าออกมา
มักบ่มักเบิ่งเอาครับพี่น้อง ขนาดบ้านอยู่ไกลยังมาก่อนหมู่
มาก่อน
คิดว่าคนสิหลายบ่แม่มื้อแลง
โอ้ย หลายค่ะ
มื้อคืนนี่หลายบ่ มื้อคืนก็หลายบ่
คืนนี่ก็หลายอยู่ แต่มันกับแบบว่าจังได๋แม่บ่กินใจกับคือขนาดนี้
เออ แม่บ่จริงใจซ้ำนี่บ่ ซ้ำ ป๊าด แบบตาดีใจแท้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เอา ขอให้อีแม่ม่วนๆ มื้อแลง
เออ ไปลูกน่ะว่าแม่เจ้ามักหยัง ลูกข่อยก็สิหาให้ พาเจ้าไป
70 เท่าใดล่ะแม่
76
แม่ เรายังแข็งแรง
ปานนี้ล่ะล่ะ
ยังแข็งแรงอยู่
ลูกเอ้ย คันแม่ตายนั่น เงินแม่ก็ฝากไว้หลายอยู่ดอก
อู้ ฝากไว้หลายบ่แม่
เออ
ป๊าด
เงินนั่นเงินนี่แม่
เออ เงินนั่นเงินนี่นะ
เออ แม่ฝากไว้ แม่บ่ได้เบิกมาใช้ อันได้จะคืนหนึ่งหรือครึ่งคืนก็ดีเด้อ เด้อลูก บอกเขา เขาก็หัว
บัดแม่ข่อยว่า อันยามกูตายอย่าจ้างมาเด้อ กูบ่ได้เบิ่งแล้วว่าเด้ บัด แล้วตายแล้วเด้ แล้วเสียได้ 3 ปีแล้ว
เออ นี่นั่นล่ะ พ่อเขาสิว่า
แล้วว่ายาม
ประกาศนะครับ
กูอยากหยังเสกกูกินโลดแล้วว่า
เออ
บอยถลา
ยาย
มาแม่แหม ไปข้างหม้อข้าวนะครับ
แบบนี้ยายสิมักแฮง มักแฮง ไปทะนีบาบ่อยากนอนเลยเด้ ลูกก็พาไป
ประกาศประกาศ
มื้อนี้ก็สอดแจ้งมามื้อนี้
บอยถลา
แจ้ง
มาแม่แหม ไปข้างหม้อข้าวนะครับ
ยายไปแจกเงินนำหลานนำลูก เออ ลูกขายก๋วยเตี๋ยว พอแจกเงินให้แน่ มื้อคืนนี่
แจกหมอลำบ่นี่ แจกบ่นี่
อันคันเพิ่นลงมาแบบบิณฑบาต
อ๋อ เออ มื้อแลงก็สิลงคือเก่า
กะสิ เออ กะสิ
เออ ทำบุญเนาะ
ใส่บาตรให้เพิ่น ทำบุญเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็มาลงมานะ พระเอกเพิ่น โอ้ย ลูกมาผู้งามแท้เนาะ ก็ว่าเนาะ
บ่ มื้อแลงสิบอสโจสิลงมาเลยเด้
เออมาผู้งามแท้เนาะ
บอสโจ
เบิ่งให้แม่จับมือแน่ บ่ต้องจับมือดอก แม่กอดคอถ่ายรูปเลย เพิ่นว่า บัดนี้แม่ก็เลยกำแขนเพิ่น ก็ใส่บาตรให้เพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นมาบิณฑบาต
สาธุเนาะ เออ เอา
สาธุ
เอา
ลูกนั่นบ่ว่าเอาโลด ขอแต่ว่าแม่มัก มีโลดพาไปเลย
เออ
ในเขตอุทุมพรนี่ตีแตก คันได้ยินข่าวในวิทยุกับหายหิงเพิ่นประกาศ
เออ เออ ไปเลย
โอ้ย เตรียมตัว
ฮะ 76 ยังแข็งแรง เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเอง ซักผ้าซักหยังเองบ่
อัดเองอยู่ แต่เขาก็บ่ให้เฮ็ด นี่ดอก บ่ให้เฮ็ดเวียก แม่ลำบากมาบ่แฮงแล้ว แม่น่ะเป็นมักหมอลำ ลำทำนองนี้แบบนี้มาแต่ใด
ลำเพลินนี่บ่
เออ มักแบบนี้มาแต่ใด
เอามื้อแลง
อันแต่แม่อันดิ้นได้แม่ก็สิไปเต้นอยู่หน้าฮ้าน
มื้อแลง น่ะ เออ เอา
ลูกก็ไปแก่ออกมา
เออ
อันนี้หมู่เพิ่นก็ว่ามันเมาเหล้าบ่ โอ้ย ของกูสิกินเหล้าให้มันเสียคุณภาพกูแม่เลยว่าสินะ
เออ บ่กินกะม่วนได้เนาะ ใจเฮาม่วนเนาะ
โอ้ย เฮาม่วน เฮาม่วนธรรมชาติ
อายุยืนแม่ แน่นี่อายุยืน มีแต่ม่วนไปหน้า
เฮาม่วนธรรมชาติ เฮาบ่ได้ม่วนเอาเหล้ามา
แม่น เอา มื้อแลงขอให้ม่วนๆเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ ครับ สวัสดีครับ เอาม่วนๆ ม่วนๆ ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เอาม่วนๆครับ มื้อแลง โอ้ อีแม่เรามักหลายบ่ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ